ในวันนี้เราอยู่ในอีเวนต์ตีสองและตอนนี้แอดมิน Lucky Block เราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเปิดแอดมิน Lucky Block ดีกว่า คือผมว่าถ้าเราดองไว้เนี่ยผมว่าบ้านเต็มแน่นอน <laughs> ไม่รู้ว่าครั้งนี้จะแจกเยอะหรือเปล่านะตีสองนี้กล่องแรกผ่านไปก็เกลือแล้วเหลือกล่องที่สองผมว่าน่าจะเกลือเหมือนกันแหละ <laughs> ไม่ต้องคาดหวังหรอก เออโอเค เหมือนกันเป๊ะเลย อ๋อนี่ไงร่างรวมที่เขาบอกว่า nerf กันแล้ว ใช้แค่เก้าอี้สองตัวเองเหรอ เออ ก็ไม่แปลกหรอกเหมือนเดิมดีกว่า มาคนดูเดี๋ยวเรามาหาครับกันดีกว่า ไหนๆมันก็มาละ นี่ผมมีเก้าอี้เหลือไว้เยอะเลย เอามารวมร่างหน่อยละกัน ชึบ โอเค ต่อไปก็เป็นคิวของควยใหญ่ มาใส่เลยใส่เลย อ่า อันนี้เอาเป็นว่าผมไม่ข้ามแล้วกัน <laughs> ผมรอก็ได้ผมรอก็ได้ไม่รีบไม่รีบ
A few moments later.
มาได้ละ ขอดูโฉมหน้าหน่อยสิ
Combinazione.
โอ้ก็เท่อยู่นะคนดู เออเท่อยู่เท่อยู่เหมาะกับเป็น secret มากเลย แต่มันโดน nerf มาตัวนี้ <laughs> ความแรงมันหายไปหมดเลย มาเดี๋ยวผมย้ายไอ้ตัวนี้ไว้ข้างบนสุดเลยดีกว่า ข้างล่างเนี่ยจะไว้แค่ secret เท่านั้น ถ้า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 มันได้ <laughs> ถ้ามันได้ถ้ามันได้ อ๋อนี่ไงบาเลริน่าแบบศูนย์พันถ้าจะไม่ผิดต้องใช้อีกสองตัวหรือเปล่า อีกตัวหนึ่งน่าจะเป็นฉลามแล้วก็มาเตโอที่เป็นโครงกระดูกด้วย แต่จะได้ไหมก็ไม่รู้ท่านผู้ชม <laughs> ดวงผมยิ่งไม่ได้อยู่ เพราะงั้นก็ไม่ต้องคาดหวังอะไรขนาดนั้น โอ้ลาวาก้ามาบอกคนดู อันนี้แซมมี่น่าจะแจกนะ เห็นช่องอื่นก็ได้เหมือนกัน มามาเก็บมาเก็บมา
La vacca Saturna Saturnita.
secret ตัวแรกที่ไม่นับร่างรวม ในตอนนี้คูณสี่ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อีเวนต์ก็น่าจะใกล้เริ่มแล้วนะคนดู
Lucky block. Lucky block. Lucky block.
อุ้ยสามกล่องเลยเหรอแซมมี่ เฮ้ย แบบนี้ต้องได้แล้วไหม secret ขอสักตัวก็ยังดี
Lucky block. Lucky block. Lucky block.
มาคนดูได้มาแล้วก็เปิดเลยดีกว่า ผมไม่อยากดองไว้เยอะ โอเค เปิดมาก็ secret เลย secret ตัวที่สองแล้ว เอ้ยเดี๋ยวนะ คอนเสิร์ตเริ่มแล้ว เดี๋ยวอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดรอมันหายมืดก่อน มากล่องที่สองจะได้เป็นตัวอะไร เกลือแหละ ไม่ต้องคิดมาก เออโอเค เกลือจริงด้วย โอ้โห โคตรเค็มเลย เอ้ยอะไรอ่ะ อ๋อ อ๋อโอเค เกลือ
Extinct ballerina. Lucky block. Matteo!
เอ้ย มาเตโอ
Matteo!
ขอเป็นแบบโครงกระดูกได้ไหม
Matteo.
โอ้โห ได้มาแบบ rainbow เฉยเลย อ่า เก็บมาก็ได้ เก็บมาก็ได้ พวกคุณเกียร์สมองเน่า ครั้งสุดท้ายที่ฉันเพิ่มเข้าไป คาเคอร์คา ฉันขอนำเสนอ อ๋อไอมินน่าจะหาตัวมาแทนคาเคอร์คาหรือเปล่า ตัวเก้าอี้อ่ะ มาดูซิว่าจะเป็นตัวอะไร อ๋อ ตัวนี้เหรอ หน้าตามันไม่ต่างอะไรกับเก้าอี้เลย ผมชอบเก้าอี้มากกว่าด้วยซ้ำอ่ะ มามาเก็บมาเก็บมา secret เหมือนกัน อุ้ยอะไรอ่ะ อ๋อพิธีกรรมจักรยาน อันนี้แซมมี่น่าจะนำเสนอเฉยๆ ไม่ได้แจกจักรยานหรอก แต่ถ้าแจกหน่อยก็ได้อยู่นะแซมมี่ แจกหน่อยแจกหน่อย อุ้ยมันยืนแบบนี้เลยเหรอ เอ้ยเท่อยู่เท่อยู่ไม่ได้แย่ โอเค ตอนนี้คูณหกก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาเชื่อมันว่าไม่ต้องเชื่อมันหรอกไอ้เหี้ยกูไม่คาดหวังละ
La vacca Saturno Saturnita.
อุ้ยลาวาก้ามาท่านผู้ชม นี่บอกเลยว่าไม่ต้องคาดหวังไม่ต้องคาดหวัง มาเดี๋ยวเราเก็บมาเลยละกันไม่น่าจะติดอะไรละ
La vacca Saturno Saturnita.
ตัวนี้เก็บดีไหมคุณดูอ่าโอ้เก็บมาก็ได้เก็บมาก็ได้
Trippi troppi troppa trippa. La vacca Saturno Saturnita.
เอ้ยเดี๋ยวนะ ลาวาก้าอีกแล้วเหรอเอ้ยสามตัวแล้วนะคุณดู แต่ลาวาก้าตัวนี้เซมี่น่าจะแจกนะ โอ้โอเค ติด buff ซะด้วย สวยงามสวยงาม มาเดี๋ยวผมขอทำ buff ลาวาก้าดีกว่า เดี๋ยวดูว่ามันจะติดอะไร
La vacca Saturno Saturno.
มั่ง อุ๊ยโอเค ฉลามสูญพันธุ์อีกตัว ต่อไปแล้วก็ขาดแค่มาเตโอ ซึ่งตัวนี้ผมว่าน่าจะหายากที่สุดนะ ตอนนี้ลาวาก้าเราติดสอง buff แล้ว ก็ถือว่าได้อยู่ละมั้ง ได้อยู่ได้อยู่ อุ้ยแล้วฐานแซมมี่มาไงท่านผู้ชม มามาเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่ามันจะมี secret หรือเปล่า โอโอเค มีท่านผู้ชม เป็นสไปดินี่แบบทอง เอ้ยเพชรดิเพชรดิเอ้ยเดี๋ยวนะ อันนั้นก็แซมมี่นี่นี่หว่าคุณดูอุ้ยสองตัวแล้วนะเนี่ย โอเค ตัวนี้ติด buff แล้วด้วย สวยงามสวยงาม มาเดี๋ยวเราเก็บมาเลยละกันติด
Sammini Spiderini.
buff เหมือนลาวาก้าเลย เอ้ยโอ้นี่ไง ที่แซมมี่บอกว่าจะปรับไอ้ดีดนิ้วใหม่อ่า นี่โอเค ก็ถือว่าได้อยู่นะคุณดู
La Karcher Car Combinazione.
โอเค ตัวร่างลมนี้ผมจะไม่ทำ buff แล้วกันนะคุณดู มันให้เงินน้อยอยู่ เอ้ย เหมือนว่าเซมี่จะแจกตัวร่างเปิดอีกรอบนะคุณดู โอ้โห ตัวซ้ำท่านผู้ชม สงสัยว่าร่างรวมตัวใหม่นี่คือ เราคงไม่ได้แล้วแหละ มามาเก็บมาก็ได้ เก็บมาก็ได้
Tralalelo tralala.
โอ้ยเอ้ย ครั้งนี้มีเนื้อหนังว่ะตัวนี้ แต่ผมไม่เก็บไปแล้วกันคุณดู ถ้าเก็บไปแล้วจะโดนเพื่อนมันกินแน่เลย เดี๋ยวมันแบบจะกลายเป็นกระดูกอีกตัว
Lucky block, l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 ucky block.
เฮ้ย แล้วมันเยอะอะไรขนาดนี้วะเนี่ยแซมมี่ แจกห้ากล่องเลยเหรอ
Lucky block.
มาคนดูห้ากล่องนี้มันต้องมีสักตัวที่เราได้ secret ถ้าไม่ได้นี่คือแบบเราจะเกลือ lucky block นี้มากเลย นี่เปิดมากล่องแรกเกลือเลย โอ้โห เปิดมาห้ากล่องเกลือทั้งห้ากล่องเลยคุณดู เราจะเกลือไปไหนวะเนี่ย นี่กล่องนี้ก็ไม่เว้นคนดู เกลือเหมือนกัน มาแซมมี่ลำแสงทาโก้นี้ขอ secret เออไม่ก็ไม่ต้องขอหรอกไม่ได้หรอกเนี่ย
Pito Pita.
เออนี่ไงไม่ได้จริงด้วย <laughs> จบละ
Belula beluga.
อุ้ยตัวอะไรอ่ะ ตัวเอ่มตัวตัวอะไรไม่รู้แต่เป็นตัวใหม่คนดู มาเดี๋ยวเราเก็บมาก่อนละกันตัวใหม่ตัว ใหม่
Belula beluga. Lucky block.
เอา lucky block secret ท่านผู้ชม โอ้โหกว่าจะมาคุณดู แต่ว่า lucky block นี้ผมว่าเซมี่น่าจะแจกนะอ่าแต่ก็ดีแล้ว ดีแล้วเราถามหามานานละ
Lucky block. Lucky block. Lucky block.
โอเค ครั้งนี้แจกมาสองกล่อง
Lucky block. Lucky block.
เอ้ย เดี๋ยวไม่ใช่สองสิสามสามสามอุ้ยอะไรไม่อีกอ่ะ อ๋อ น่าจะเป็น
Lucky block.
Nyan Cat ไหมคุณดู น่าจะใช่นะ น่าจะใช่นะ ถ้าจำไม่ผิด
Gattatino Gnani.
โอ้โอเค ใช่จริงด้วย มาคุณดูเปิดเกลือกันดีกว่า โอ้โห เปิดทีไรก็เกลือไปหมดเลย เราเปิดไปกี่กล่องเอาวะเนี่ย เปิดไปสิบกว่ากล่องอะนะ ได้ secret มาแค่ตัวเดียวเอง โอ้ เทอร์โบสามพัน อ่า เก็บมาก็ได้
Treno Struzzo Turbo tremila.
เก็บมาก็ได้
Treno Struzzo Turbo tremila. Ciachecchi.
เอ้ย โอ้ secret โต๊ะมาแล้ว โต๊ะหรือตัวอะไรวะ โต๊ะ เออ ช่างมันแล้วกัน ช่างมันอะไรตัวอะไรก็ช่างมัน โห แล้วตัวนี้ ติดกี่ buff แล้วเนี่ย ห้า buff โอ้โห ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา พีพีกีวี
Ciachecchi. Cacasito Satalito.
เอ้ย โอเค secret มาอีกแล้ว แต่ตัวนี้มันให้เงินน้อยมากเลยนะคุณดู เท่ากันกับเก้าอี้เลย นี่คือ job job สำหรับทุกคน โอ้แซมมี่แจกงานให้เราอ่ะท่านผู้ชม แซมมี่แจกงานให้ อ๋อ นี่ไง job job มาแล้ว เอ้ย วันนี้แซมมี่แจกหนักจริงบอกคนดู แจกเยอะมาก มา ได้เราเก็บมาเลยแล้วกัน
Job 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 Sahur.
ลาคือตอนนี้พี่พี่กีวีเราติดหก buff แล้วท่านผู้ชม โอ้โห ระดับ common ติดหก buff เลย แต่ถามว่ามีเยอะกว่านี้ไหมก็มีนะคนดูแซมมี่เคยแจกเล่นๆไปแล้ว ประมาณกี่ buff อะติดทุก buff เลย มาเตโอ
Bebeyo.
แต่ไม่ใช่โครงกระดูกท่านผู้ชม เอ่อ เก็บมาดีไหมเนี่ย คิดหนักเลยเนี่ย นี่คือโชคคุณสี่ก่อนที่ฉันจะไป อุ้ย เดี๋ยวนะแซมมี่สี่สิบสองนาทีเลยอ่ะ โอ้โห เยอะเกิน มาครับท่านผู้ชม บอกเลยว่าคืนนี้ไม่ได้นอนแน่นอน โอเคคุณดูเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าใน สี่สิบสอง นาทีนี้เราจะได้เป็นตัวอะไรมั่ง
Odin din din dun. Coco fanto elefanto.
อ่า เดี๋ยวผมเก็บพี่พี่กีวีไปดีกว่า ไหนๆมันก็ติด buff เยอะละ
Odin din din dun. Treno Struzzo Turbo tremila. Tralalita tralala. Giraffa celeste. Giraffa celeste. Odin din din dun.
ในตอนนี้คูณสีเราก็ได้หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และนี่คือบ้านหลังแรกที่เราได้ก็จะประมาณนี้เลย ก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ข้ามดีกว่า ต่อไปก็บ้านหลังที่สองอุ้ยบอกเลยว่า secret เต็มเลย รวมๆแล้วผมได้มาประมาณ สิบหก ตัวทำไปรวมพวกเก้าอี้ด้วย เก้าอี้รวมร่าง โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้แหละ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า